สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะก็ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะ ก็วันนี้จะมาพูดเรื่อง cream ค่ะ ก็คือสองตัวหลักๆนะคะที่เปลี่ยนไปใช่ไหมก็จะเป็นตัว day cream night cream ซึ่งวางจำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ day cream night cream ของเราสูตรใหม่เนี่ยประสิทธิภาพเลิศมาก แล้วก็ เป็นส่วนผสมใหม่ล่าสุดที่ จิ๊บกล้าการันตีนะคะว่า cream ออนไลน์เนี่ยยังยังไม่ค่อยมีใครใช้ หรืออาจจะไม่มียังไม่เออส่วนผสมนี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะมีราคาสูงมากเลย แล้วก็ แต่ว่าจิ๊บก็เลือกมาใส่ แล้วมีหลายๆคนบอกว่าคงใส่ได้ในปริมาณที่นิดเดียว ใช่แล้วค่ะนิดเดียวเพราะว่าอย.กำหนดให้ใส่แค่นิดเดียวค่ะ ใส่มากไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะไม่ผ่านอย.ค่ะ ก็เอ่อ cream เอ่อ มันก็คือส่วนผสมหลักของ day cream เนี่ยที่มีหลายๆคนถามเราเข้ามาถึงเรื่อง deoxy arbutin นะคะ deoxy arbutin เนี่ยหลายๆคนสงสัยเพราะว่าเออมันให้ประสิทธิภาพมันเทียบเท่าไฮโดรควิโนน แต่มันเป็นสารที่อย.ไทยให้ผ่านนะคะ ก็คือว่า deoxy arbutin เนี่ยมันจะเอ่อทำงานคล้ายๆกับไฮโดรควิโนนแต่ปลอดภัยกว่ามากๆค่ะ คือปลอดภัยกว่า เอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ deoxy arbutin มีคนถามมาว่าอยู่ใน day cream เวลาโดนแดดเนี่ยมันจะเอ่อเปลี่ยนเป็นไฮโดรควิโนนไหม ก็คือเอ่อ deoxy arbutin เนี่ยเวลาที่โดนความร้อนมากๆก็คือ หกสิบ องศาขึ้นไปนะคะ ในในระยะเวลานานมีโอกาสเปลี่ยนเป็นไฮโดรควิโนนค่ะ แต่ด้วยอากาศเมืองไทยถึงจะเป็นเมืองร้อนนะคะ แต่ว่าประเทศเราเนี่ยร้อนได้ไม่เกิน สี่สิบ องศา แล้วก็คงไม่มีใครเอา cream ไปวางไว้กลางแดดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เปลี่ยนแน่นอน แล้วเราก็ได้มีตัวยาอีกตัวหนึ่งที่ใส่เข้าไปเพื่อบล็อกกันไม่ให้ไม่ให้แบบว่าโดนแสงแดดแล้วมัน เปลี่ยนเป็นไฮโดรควิโนนนะคะ วางใจได้ค่ะว่ามันปลอดภัย เพราะตอนนี้เราได้ส่งของอย.เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อย.เนี่ยจะได้วันที่ สามสิบ ส่วน cream ตัวเก่าที่มีหลายๆคนกล่าวหาใช่ไหมคะว่า cream ของเราเนี่ยมีสารประหลอดหรือไฮโดรควิโนนนะคะ วันนี้จิ๊บก็ได้เอกสารยืนยันจากทางกรมวิทยาศาสตร์บริการแล้วนะคะ ก็คือเป็นใบอย่างนี้ คือจริงๆเนี่ยอยากจะเอาลงอินเทอร์เน็ตให้ แต่ว่าพอดี เขามีเขียนไว้ตรงนี้ค่ะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ เขาเขียนไว้ว่ารายงาน รับรองผลเฉพาะวัตถุตัวอย่างที่ได้ทดสอบเทียบเท่านะไม่รับรองวัตถุหรือสินค้าที่ใช้ในการโฆษณาหรืออวดอ้าง ห้ามคัดลอกใบหรือรายงานผลบางส่วนโดยไม่ได้รับอนุญาต คือห้ามเอาใบนี้ลงอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเอาลงให้ไม่ได้ แต่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก็คือ ใบนี้จะเห็นไหมคะว่า จะเป็นชื่อจิ๊บ อืมธนาชพัฒสอนเศรษฐาตินัน แต่ว่าในนี้เขาเขียนว่าเศรษฐานัน อืม เป็นชื่อจิ๊บเองค่ะ แล้วก็ ลองดูนะ มันจะเขียนว่ากรมวิทยาศาสตร์บริการส่งผลการตรวจวิเคราะห์ทดสอบตัวอย่างลาเพอร์บอง เห็นไหมเอ่ยลาเพอร์บอง อ่าฮะ นี่ลาเพอร์บองนะคะ ลาเพอร์บอง cream อ่าลาเพอร์บอง night cream ก็จะเขียนเอาไว้นะคะ ว่าลาเพอร์บอง night cream จำนวนหนึ่งตัวอย่างตามคำร้องขอเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เพราะว่าจิ๊บเพิ่งส่งเข้าไปนะคะ หลังๆจากหลังที่มีหลายๆคนในเว็บจีบันหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่กล่าวหาเราก็เลยมีการส่งเข้าไปตรวจ ก็ ผลทดสอบการตรวจนะคะ ปรอทไฮโดรไม่มีนะคะ เล็บดำอีก นี่จะให้ดูยังไงดีอ่ะ ก็คือว่า ไม่มีสารปรอทและไม่มีไฮโดรควิโนนนะคะ ก็คือดูได้เลยนี่ ดูจากตรงนี้ก่อนเนาะ ปรอท ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน cream ตัวเก่าของเราก็วางใจได้แล้วนะคะ ว่ามันไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือใบ เอ่อใบจากกรมวิทยาศาสตร์บริการ ซึ่งได้รับความเชื่อถือแน่นอน เพราะว่าอย.เนี่ยเวลาที่จะตรวจจับ cream อะไรก็จะต้องส่งไปที่กรมวิทยาศาสตร์บริการนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นลายเซ็นที่ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่ใบปลอมแต่อย่างใดนะคะ เพิ่งได้มาเอง เนี่ยค่ะ ก็จ่าหน้าซองมาถึงจิ๊บนะคะ อืม และส่วนใบนี้ก็เป็นของ day cream ก็ชื่อเดิมนี่นะคะ ลาเพบอง day cream ก็เหมือนกัน มีคนบอกว่ามีสารไฮโดรควิโนน สารสารต้องห้ามก็คือไฮโดรควิโนนหรือสารปรอทนะคะ ปรากฏว่าไม่มีนะคะ ปรอทไฮโดรควิโนน ไม่มี เห็นไหมคะ ไม่พบ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยวางใจได้นะคะว่า ไม่ว่าจะเป็น cream ตัวเก่าหรือ cream ตัวใหม่ของเราไม่มีสารอันตรายแน่นอน แล้วก็ cream ตัวใหม่เนี่ยโลโก้ใหม่เราจะมี เอ่อ เลขที่จดแจ้งทุกตัวแม้กระทั่งสบู่นะคะ ติดอยู่แล้ววันที่ สามสิบเนี้ยก็ได้แล้วก็เดี๋ยวจะใช้พร้อมกันเนาะก็คือหลักๆเอามายืนยันก่อนนะคะสองใบนะคะ ว่า day cream และ night cream ตัวเก่าของเราไม่มีนะคะ ตรงนั้นตรงนี้วางใจได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรอคอย day cream night cream ตัวใหม่นะคะ เพราะว่าวางตลาดไป หมดหมดเกลี้ยงเลยค่ะ คือขาดตลาดไปช่วงหนึ่งด้วยก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคงเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากเลย ห้าพัน ชุดหมดภายในเวลาที่เร็วมากๆ ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ ที่ให้การรอคอยแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ที่ให้ความเชื่อใจแล้วก็ไม่ได้เชื่อข่าวลืออะไร จิ๊บก็ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะคะว่า cream ของจิ๊บเนี่ยมีความปลอดภัย ส่วนใครจะพูดหรือว่าหมาที่ไหนจะเห่าอะไรนะคะ ก็ให้เห่าไปค่ะ เพราะจิ๊บไม่ค่อยถือสาอยู่แล้ว แต่จิ๊บจะบอกนะคะว่า cream เนี่ยต้องห้ามเนี่ยที่ในเน็ตเขาเขียนเอาไว้อยู่แล้วว่าเป็น cream พวกประเภทแบบ cream สาหร่าย cream น้ำนมข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเขียนเตือนเอาไว้นะคะ บางทีก็ลองไปเช็คเช็คดูเนาะว่า cream อะไรเหมือนอะไรแล้วจะได้แบบว่าไม่มีปัญหาอย่างพวก cream เชอร์รี่ cream องุ่นหรือ cream อะไรก็ตามเนี่ยตามเว็บอย.จะบอกเลยนะคะว่าไม่ควรใช้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลองไปศึกษาข้อมูลตรงนี้ด้วยนะคะ อืมสำหรับจิ๊บนะคะ ก็เอามายืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าไม่มีส่วนใครเนี่ยที่ไม่มั่นใจอยากจะดูใบเนี่ย ให้เอ่อขอกับตัวแทนจำหน่ายมาแล้วเดี๋ยวจิ๊บจะส่งให้ดู เพราะว่าจิ๊บไม่สามารถสแกนลงเว็บไซต์ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเว็บไซต์ cream เราเสร็จเนี่ย เราได้มีการทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยมากกว่านี้อะค่ะ ก็เดี๋ยวติดตามด้วยนะคะ เพราะตอนนี้ก็กำลังทำเว็บไซต์ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย